สวัสดีทุกคนเลยนะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Tonnahm Blue channel วู้ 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 แล้ววันนี้เราจะมาเล่น Roblox กัน เย้ วันนี้จะมาเล่น Roblox กันนะทุกคน จะมาเล่น Roblox กันนะทุกคน มา มาเลยทุกคน บอกเลย มาเลยนะทุกคน มาเว้ย มาเว้ย ทุกคนมาเลย วันนี้จะมา เล่น วันนี้จะมาเล่น Roblox กันอีกแล้ว วันนี้คือ เราอัดคลิปประมาณ อัดประมาณ เอาแค่นี้แหละ เราใช่ไหมอัดประมาณ อันนั้นอยู่ คือ <coughs> ทุกคนคือมันเป็นแบบ เรื่องที่สมมุตินะทุกคน อ้าววันนี้เราจะมาเล่นนะ วันนี้เขาจะมาเล่นนะ Roblox กันเย้ เย้ เย้ ทุกคนวันนี้จะมาเล่น Roblox กันนะ มาเล่น Roblox กันนะทุกคน เหมือนเดิม วันนี้มาเล่น Roblox map นี่เลยทุกคนคืออุ้ย ไม่ต้องกระดกลิ้นก็ได้ คือ map นี้แหละที่ทุกคนเคยเห็น map อันนี้ คืออะไร จะบอกอีก <laughs> วิมาแล้วมาแล้ว <coughs> โอเคนะทุกคน วันนี้ ให้ทายว่าวันนี้จะเล่น Roblox map อะไรให้ทาย ให้ทายทุกคน ทุกคนเราให้ทายให้ทาย ให้ทายว่าเราเล่น Roblox map อะไร map นี้เลยทุกคน เอ้า ไม่ติด เอ้า ติดไหมอ่ะ โอเค เปิดแล้ว ผิดแล้ว ฮัลโหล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  ฮัลโหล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  เฮ้ยทุกคน เดี๋ยววันนี้นะจะมาเล่น Roblox นะ เล่น Roblox map อะไรให้ทายไม่บอก map map อะไร ให้ทายให้ทาย โอเค มาเล่น Roblox กัน เลือกตัวละครก่อนนะทุกคน เอาอันไหนดี อืม เฮ้ยโอสนะรูปภาพอันไหน เนี่ยไม่ดีเปล่า ไหนขอดูเน็ตก่อน ขอดูเน็ตก่อนนะทุกคน เน็ต เน็ตเน็ต ป้าเปิดเน็ตที่หนูยังนี่คอมอ่ะ เอ้า หายไปไหน มันคือโอ้ โอเคได้แล้ว โอ้ ยังไม่ได้เปิดเน็ตเลยเอ้า อ่ะ โอเค โอสนะ <coughs> ทุกคน ทุกคนมีมายากล มายากลอันนี้คืออะไร เดี๋ยวนะ นี่ไง ดูดิ ดูหัว อุ๊ย ฉันมาเดินท่านี้แบบนี้ไม่ได้นะ โอ๊ย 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 ช่วยด้วย ช่วยด้วย โอ๊ย อ้าว หุ่นหล่น หุ่นหล่นครับทุกคน อ๋อ เจ้าไรบรรลุ มันจะติดกำแพงไหมเนี่ย วันนี้จะ อุ๊ย สวยขึ้นเนาะ โอ้ย โอ้ย อ้าว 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 มันย้อนใครนะโอ้ย จะเป็น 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 จะเป็นใครเนี่ย จะเป็นใครอะอยาก อยากได้ตัวนี้อ่ะ มันก็ติด มันจะติดโอซนะไหมเนี่ย ทุกคนมันจะติดโอซนะไหมอ่ะ ติดโอซนะไหมอ่ะ ขอเช็คเสียงก่อน ฮัลโหล ฮัลโหล ได้ยินไหม ได้ยินไหมจ๊ะ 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 ฮัลโหล ได้ยิน ได้ยินเขา ได้ยินเสียงเขาชัดไหม ทุกคนได้ยินเสียงเขาชัดไหม ชัดไหมทุกคน ชัดไหม ชัดไหม เสียงไม่ชัดหรอ ชัดใช่ไหม เอ้า ตรงนี้ เพราะ เฉพาะ สมาชิกกลุ่ม Roblox เท่านั้น เออ แบบนี้ด้วย มันมีอันนี้ด้วย เนี่ย ทุกคนใครใครไปทำใหม่เดี๋ยวฟันปวดฟัน ใช่ไหมคือคือพี่ของเราอยากเป็นหมออยู่ แต่ว่าจะถอน ถอนฟันเราออกจาก ออกจากทั้งหมดเลยทุกคน มันนั่นมันนั่นมา โอ้ มันนั่นมันนั่นมา ไปโรงเรียนดีกว่าไม่มีใครฆ่าฉันได้เพราะว่าฉันแข็งแกร่งแล้ว แล้วก็พี่ก็เป็นของฉัน ฉันไม่ ฉันไม่รับผิดชอบใครทั้งนั้นเลย โอเค ผู้สาวอันสีเขียดเอาโอ้ยระวังดอก ทุกคนได้ยินไหม ทุกคนได้ยินไหม ได้ยินใช่ไหม ได้ยินไหม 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 ทุกคนได้ยินไหม ได้ยินใช่ไหม ใครไม่ได้ยินบอกเราคอมเมนต์มาหาก็ได้ ใครดูคลิปนี้ไม่ยอมกดไลค์ จะไม่ทำคอนเทนต์อีกแล้ว จะไม่ทำอะไร ทั้งอย่างแล้ว ไม้กระทา โอ้ วิแปลกๆนะ เอ้าทำไมเมาส์เป็นอะไร เฮ้ยเมาส์เป็นอะไรทุกคน ทุกคน เอ้าได้แล้วได้แล้ว ดูดิ มีหญ้าเต็มเลย นี่ นักเรียนทุกคนคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวครูคุณครูนะคะ เอ้า อะไรอ่ะ วิคีย์บอร์ดไฟดับด้วยอ่ะ คีย์บอร์ดเปิดขึ้นแล้วก็ไฟดับ มันจะแบบหมดหรือเปล่า นี่ นักเรียนทุกคนคะ นักเรียนทุกคนคะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะให้ไป ทัศนศึกษานะคะ แต่วันนี้นะคะครูจะให้งดเรียนตลอดวิชาหนึ่งวันนะคะ สำหรับวันนี้เพียงพอเท่านี้สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย